ประกาศิตราชามังกร บทที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด หุบเขาอมตะที่ล่มสลาย นี่ไม่ใช่ทางแก้ไข หูมาจือหอบหายใจและกล่าวว่า ในภูเขาจิวผานมีกองกำลังมากเกินไป หากเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปเร็วหรือช้าเราคงหมดแรงแน่ เฉินผิงยังคิดถึงมาตรการรับมือด้วย เขารู้ว่าเขาจะต้องหาสถานที่ซ่อนตัวชั่วคราว มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถสืบสวนความจริงเบื้องหลังการล่มสลายของตระกูลหูต่อไปได้ ทันใดนั้นก็มีหุบเขาขนาดใหญ่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ทางเข้าสู่หุบเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอก และมองเห็นซากปรักหักพังทางสถาปัตยกรรมโบราณบางส่วนได้เลือนลาง นั่นคือ หุบเขาหลัวเซียนใช่ไหม ดวงตาของหูมาจือเป็นประกายด้วยความประหลาดใจ ว่ากันว่าที่นี่คือสนามรบของนักบวชโบราณ เต็มไปด้วยข้อจำกัดและกับดักกองกำลังหลักในภูเขาจิวผานไม่กล้าก้าวเท้าเข้าไปได้ง่ายๆหรอก ดวงตาของเฉินผิงเป็นประกาย นี่คือสถานที่ที่เราต้องการอย่างแท้จริง ทั้งสองมองหน้ากันแล้วรีบวิ่งเข้าไปในหุบเขาลัวเซียนโดยไม่ลังเล เมื่อผู้ไล่ตามที่อยู่ด้านหลังพวกเขาเห็นพวกเขาเข้าไปในหุบเขาลัวเซียนพวกเขาก็หยุดทั้งหมดและไม่มีใครกล้าไล่ตามเข้าไป หลังจากเข้าสู่หุบเขาลัวเซียนอากาศรอบตัวเราก็เริ่มอึดอัดขึ้นมาทันที ซากอาคารโบราณปรากฏให้เห็นในหมอก อาวุธและกระดูกที่เป็นสนิมกระจัดกระจายอยู่บนพื้น และมีบรรยากาศน่าขนลุกอยู่ทุกหนทุกแห่ง ที่แห่งนี้ไม่เรียบง่ายเลยจริงๆ เฉินผิงสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างระมัดระวัง เราต้องระมัดระวังและอย่าละเมิดข้อจำกัดที่นี่ หูมาจือพยักหน้าและกำมีดยาวในมือแน่น เขาสัมผัสได้ว่ามีพลังอันน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในหุบเขานี้ ราวกับว่ามันอาจตื่นขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ทั้งสองคนพยายามดิ้นรนไปข้างหน้าในหุบเขาลัวเซียนโดยหลีกเลี่ยงกับดักและข้อจำกัดที่ชัดเจน ระหว่างทางพวกเขาค้นพบโครงกระดูกของพระภิกษุโบราณ ดูจากรูปร่างของโครงกระดูกแล้ว คงต้องเคยเกิดการต่อสู้อันน่าตกตะลึงที่นี่มาก่อน เฉินผิงดูสิว่านั่นคืออะไร หูมาจือพูดขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับชี้ไปที่แผ่นหินที่แตกหักตรงหน้าเขา เฉินผิงเดินเข้าไปและเห็นคำบางคำที่เลือนลางสลักอยู่บนแผ่นหิน เขาจำมันอย่างระมัดระวังเป็นเวลานานก่อนที่จะสามารถจดจำคำไม่กี่คำได้อย่างหวุดหวิด สวรรค์ชั้นที่ห้า ทางเดิน เปิด ทางสู่สวรรค์ชั้นที่ห้า หัวใจของเฉินผิงเต็มไปด้วยความตกตะลึง หรือว่าในหุบเขาหลัวเซียนนี้จะมีทางไปสู่สวรรค์ชั้นที่ห้าซ่อนอยู่ ในขณะนี้ได้ยินเสียงพลังงานอันรุนแรงผันผวนมาจากที่ไกลๆและเห็นได้ชัดว่ามีใครบางคนบุกเข้าไปในหุบเขาหลัวเซียน สีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไปและเขาดึงหูมาจือมาซ่อนอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ ฉันเห็นกลุ่มพระสงฆ์เดินผ่านไปอย่างระมัดระวัง นำโดยแม่มดโยวอเยโวและนางฟ้าชิลีจากวังปีศาจดำ ด้านหลังพวกเขามีผู้ฝึกฝนดินแดนอมตะบนโลกจำนวนหลายสิบคน และเห็นได้ชัดว่ากองกำลังหลักทั้งสองได้ร่วมมือกัน พวกเขากล้าเข้ามาได้ยังไง หูมาจือถามด้วยเสียงต่ำด้วยความประหลาดใจ เฉินผิงขมวดคิ้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ละเว้นค่าใช้จ่ายใดๆที่จะฆ่าเรา เขาสังเกตเห็นว่าแม่มดจันทราและนางฟ้างูแดงกำลังถือจี้หยกอยู่ในมือ จี้หยกเหล่านั้นเปล่งแสงจางๆ ซึ่งดูเหมือนจะต้านทานข้อจำกัดในหุบเขาหลัวเซียนได้ น้องสาวยุยคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าพวกเขาเข้าสู่หุบเขาหลัวเซียนแล้ว นางฟ้างูแดงถามด้วยความไม่สบายใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอกลัวสภาพแวดล้อมที่นี่ แม่มดจันมายาเยาะเย้ย เครื่องรางติดตามของข้าไม่มีทางผิดพลาดหรอก ตราบใดที่ข้าฆ่าไอ้สารเลวเฉินผิงและเศษซากของตระกูลหู ข้าก็จะได้รับรางวัลจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์ชั้นห้า ความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนี้จะสำคัญอะไร ร่องรอยของความโลภฉายวาบในดวงตาของนางฟ้างูแดง ฉันหวังว่าสิ่งที่คุณพูดจะเป็นความจริง กองกำลังของสองกองกำลังหลักยังคงเคลื่อนตัวเข้าไปในหุบเขาลูกเซียนลึกเข้าไปและหายไปในกลุ่มเมฆในไม่ช้า เฉินผิงและหูมาจือเดินออกมาจากด้านหลังก้อนหินด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ดูเหมือนว่าเราจะเจอปัญหาใหญ่แล้ว เฉินผิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก พวกเขารู้เรื่องสวรรค์ชั้นห้าจริงๆ และดูเหมือนจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจในสวรรค์ชั้นห้าด้วย สีหน้าของหูมาจือก็เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดอย่างยิ่งเช่นกัน ดังนั้นการล่มสลายของตระกูลหูของข้าพเจ้าน่าจะเกี่ยวข้องกับพลังของสวรรค์ชั้นที่ห้าใช่หรือไม่ บทที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด ช่อง เฉินผิงพยักหน้า มันมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องค้นหาความจริงให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นไม่ใช่แค่เราเท่านั้นแต่สวรรค์ชั้นสี่ทั้งหมดจะตกอยู่ในวิกฤต ทั้งสองไม่กล้าที่จะรอช้าและเดินต่อไปสู่หุบเขาหลัวเซียนอันลึกล้ำ พวกเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากยิ่งขึ้น แต่เพื่อความคับข้องใจของตระกูลหูและความจริงที่ถูกปกปิดไว้ พวกเขาจึงต้องก้าวต่อไป ในหุบเขาลึกลัวเซียนหมอกก็หนาขึ้นเรื่อยๆจนแม้แต่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณก็ยังถูกจำกัดอย่างมาก เฉินผิงและหูมาจือเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง โดยคอยระวังการเคลื่อนไหวรอบตัวอยู่เสมอ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าในหมอกข้างหน้า เฉินผิงส่งสัญญาณให้หูมาจือหยุดทันที และทั้งสองก็กลั้นหายใจและซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้โบราณต้นหนึ่ง ฉันเห็นกลุ่มผู้ฝึกฝนกำลังเดินเข้ามานำโดยชายร่างใหญ่ที่มีรัศมีของอมตะโลกระดับสี่ พระภิกษุที่เดินตามหลังเขาทั้งหมดมีออร่าอันทรงพลังและเห็นได้ชัดว่าเป็นสมาชิกของพลังอันทรงพลังบางอย่าง ท่านหัวหน้าพวกเราตามหามานานมากแล้วแต่ไม่พบใครเลยสักคนเป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลจะผิดพลาด พระรูปหนึ่งรูปร่างสูงผอมถาม ชายร่างกำยำหัวเราะเยาะอย่างเย็นชา เป็นไปไม่ได้ สำนักปีศาจดำและสำนักงูแดงยืนยันแล้วว่าเฉินผิงอยู่ในหุบเขาเซียนร่วงหล่น ตราบใดที่เราจับเขาได้เราก็จะได้รับความโปรดปรานจากเจ้าแห่งสวรรค์ชั้นห้าและภูเขาจิวผานทั้งหมดก็จะเป็นของเรา พระภิกษุรูปอื่นๆแสดงสีหน้าตื่นเต้นทันทีและค้นหาอย่างหนักยิ่งขึ้น เฉินผิงและหูมาจือซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้โบราณ โดยไม่กล้าหายใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีกองกำลังจำนวนมากมายที่กำลังตามล่าพวกเขา และดูเหมือนว่าเป้าหมายของกองกำลังเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่ค่าตอบแทนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความโปรดปรานจากสวรรค์ชั้นที่ห้าอีกด้วย เราควรทำอย่างไร หูมาจือถามด้วยความกังวลด้วยเสียงเบา เฉินผิงขมวดคิ้วเขารู้ว่าด้วยกำลังพลที่มีอยู่ตอนนี้ คงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะต่อสู้กับคนเก่งๆมากมายพร้อมกันได้ ขณะนั้นเองชายร่างกำยำดูเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จึงเดินตรงไปยังทิศทางที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ ใครอยู่ตรงนั้นออกมา เฉินผิงและหูมาจือรู้สึกกังวลเมื่อรู้ว่าพวกเขาถูกเปิดโปง ดวงตาของเฉินผิงเปลี่ยนเป็นดุร้าย และเขากำลังจะต่อสู้จนตายแต่ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ฉันเห็นภูเขาขนาดใหญ่ถล่มอยู่ไกลไกลและมีลมหายใจอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากพื้นดิน หุบเขาลัวเซียนทั้งหมดสั่นสะเทือนข้อจำกัดโบราณถูกเปิดใช้งานและรังสีแสงที่พร่ามัวพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่ดีเลย เราได้กระตุ้นการจำกัดหลักของหุบเขาลัวเซียนแล้ว สีหน้าของชายร่างกำยำเปลี่ยนไปอย่างมาก ถอยทัพเร็วเข้า คณะพระสงฆ์หันหลังกลับและวิ่งออกไปด้วยความตื่นตระหนก แต่พระสงฆ์หลายรูปก็ถูกกลืนหายไปกับรอยแยกในอวกาศที่จู่ๆก็เกิดขึ้น กองทหารของแม่มดจันผีและนางฟ้างูแดงก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน และหลายคนก็เสียชีวิต เฉินผิงและหูมาจือก็ตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้เช่นกัน พวกเขาไม่คาดคิดว่าข้อจำกัดของหุบเขาลัวเซียนจะน่ากลัวขนาดนี้ เร็วเข้า เฉินผิงตอบโต้และดึงหูมาจือไปยังส่วนลึกของหุบเขาหลัวเซียน เขารู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวของพวกเขา ทั้งสองดิ้นรนฝ่าฟันไปท่ามกลางความโกลาหล รอยร้าวในห้วงอวกาศยังคงปรากฏให้เห็นรอบตัวพวกเขา และซากอาคารโบราณก็พังทลายลงมาทีละแห่ง พวกเขาเกือบถูกดูดเข้าไปในรอยแตกหลายครั้ง แต่โชคดีที่เฉินผิงตอบสนองอย่างรวดเร็วและสามารถหลบหนีออกมาได้ ฉันไม่รู้ว่าฉันวิ่งไปนานแค่ไหนก่อนที่การสั่นสะเทือนรอบตัวฉันจะสงบลง เฉินผิงและหูมาจือล้มลงกับพื้น หอบหายใจ เรา เรารอดแล้วเหรอ หูมาจือกล่าวด้วยความไม่เชื่อ เฉินผิงพยักหน้ามองไปรอบๆและพบว่าพวกเขามาถึงสถานที่แปลกๆแห่งหนึ่ง ที่นี่ไม่มีเมฆหรือซากสถาปัตยกรรมโบราณ มีเพียงแท่นบูชาขนาดใหญ่ที่มีอักษรรูนลึกลับสลักอยู่รอบๆ นี่คือสถานที่ อะไร หูมาจือมองไปที่แท่นบูชาด้วยความอยากรู้ เฉินผิงเดินไปที่แท่นบูชาและสังเกตอักษรรูนอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็ถูกดึงดูดไปที่แผ่นศิลาจารึกที่อยู่ตรงกลางแท่นบูชา สิ่งที่สลักไว้บนแผ่นศิลาจารึกนั้น แท้จริงแล้วคือเส้นทางสู่สวรรค์ชั้นที่ห้า บทที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า การเป็นผู้รับใช้ ฉันเห็น จู่ๆเฉินผิงก็ตระหนักได้ว่า มีทางเดินที่นำไปสู่สวรรค์ชั้นที่ห้าในหุบเขาหลัวเซียนแต่หนทางที่จะเปิดทางเดินได้คือการเปิดใช้งานข้อจำกัดหลักที่นี่ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กองทัพเหล่านั้นกล้าเสี่ยงบุกเข้าไปในหุบเขาหลัวเซียน เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่พวกเราเลย แต่คือการเดินทางไปยังสวรรค์ชั้นห้า หูมาจือก็เข้าใจเช่นกันและสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างยิ่ง งั้นพวกเราก็ถูกใช้เป็นเหยื่อล่อมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ เฉินผิงพยักหน้า เป็นไปได้มากทีเดียวแม่มดจันมายาและนางฟ้างูแดงคงรู้วิธีเปิดทางผ่านนี้มานานแล้ว พวกเขาจงใจออกคำสั่งล่าเพื่อดึงดูดกองกำลังหลักทั้งหมดเข้าสู่หุบเขาอมตะร่วงหล่น และใช้เลือดของเราเพื่อเปิดใช้งานข้อจำกัดหลัก ในขณะนี้อักษรรูนรอบแท่นบูชาก็สว่างขึ้นทันที และรอยแยกขนาดใหญ่ก็เปิดออกช้าๆเหนือแท่นบูชาปล่อยรัศมีอันเป็นเอกลักษณ์ของสวรรค์ชั้นที่ห้าออกมา ช่อง ช่องเปิดแล้ว หูมาจือกล่าวอย่างตื่นเต้น เฉินผิงขมวดคิ้วเขาสัมผัสได้ว่ามีรัศมีอันทรงพลังหลายดวงกำลังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าแม่มดจันและนางฟ้างูแดงก็มาถึงแล้วด้วย ไปกันเถอะ เฉินผิงตัดสินใจอย่างรวดเร็วและดึงหูมาจือเข้าไปในรอยแยกของอวกาศ เขาตระหนักดีว่าการจะกำจัดผู้ไล่ล่าเหล่านี้และค้นหาความจริงเกี่ยวกับการล่มสลายของตระกูลหูได้นั้นต้องขึ้นสวรรค์ชั้นที่ห้าเท่านั้น ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในรอยแยกของอวกาศ แม่มดพระจันทร์และนางฟ้างูแดงก็มาถึง เมื่อเห็นว่าทางเดินเปิดอยู่ทั้งสองคนก็มีสีหน้ามีความสุขและกระโดดเข้าไปโดยไม่ลังเล รอยแยกในอวกาศปิดลงอย่างช้าๆและหุบเขาลัวเซียนก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงกระดูกที่กระจัดกระจายและซากปรักหักพังเท่านั้นที่บอกเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ในสวรรค์ชั้นที่ห้าเหนือภูเขาที่เรียกว่าสันลมดำพื้นที่บิดเบี้ยวและร่างของเฉินผิงและหูมาจือก็ร่วงลงมาอย่างยุ่งเหยิง เออ ชายทั้งสองคนล้มลงกับพื้นอย่างแรงและไม่สามารถช่วยไอได้ พลังจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกในสวรรค์ชั้นที่ห้านั้นมีความหนาแน่นมากกว่าพลังจิตวิญญาณในสวรรค์ชั้นที่สี่หลายเท่าทำให้พวกเขาปรับตัวได้ยากสักหน่อยในช่วงหนึ่ง นี่คือสวรรค์ชั้นที่ห้าใช่ไหม หูมาจือมองไปรอบๆด้วยความอยากรู้ ภูเขาแห่งสันเขาลมดำนั้นสง่างามยิ่งกว่าภูเขาแห่งสวรรค์ชั้นสี่ท้องฟ้าเป็นสีม่วงอ่อนและอากาศก็เต็มไปด้วยพลังวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ เฉินผิงพยักหน้ารู้สึกถึงพลังวิญญาณในร่างกายที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วภายใต้พลังวิญญาณของสวรรค์ชั้นห้าใช่นี่คือสวรรค์ชั้นห้าแต่เราต้องออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดใครจะไปรู้ว่าแม่มดจันมายาและคนอื่นๆจะตามเรามาทันหรือไม่ ขณะที่ทั้งสองยืนขึ้นพวกเขาก็รู้สึกถึงพลังออร่าอันทรงพลังที่ล็อกเข้าหาตัวพวกเขา สีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไปและเขาดึงหูมาจือออกมาเพื่อหลบหนีแต่กลับถูกปิดกั้นด้วยแสงสีทอง พระภิกษุวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาเขาสูงสองเมตรหลังกว้างใบหน้ามีรอยแผลเป็นเขามีรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเซียนโลกระดับห้า คุณมาจากสวรรค์ชั้นสี่เหรอ พระวัยกลางคนถามอย่างเย็นชาโดยมีประกายแห่งความไม่เป็นมิตรฉายวาบในดวงตาของเขา หัวใจของเฉินผิงตกต่ำลงเขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับชายผู้แข็งแกร่งหลังจากถึงระดับห้า เขากำดาบสังหารมังกรไว้ในมือแน่นจ้องมองอีกฝ่ายอย่างระแวดระวังเจ้าเป็นใคร เหตุใดเจ้าจึงขวางทางข้า พระวัยกลางคนหัวเราะเยาะในสันเขาลมดำแห่งนี้ไม่มีใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ข้าคือเจ้าแห่งสันเขาลมดำเต่าหมีดำพวกเจ้าสองคนดูไม่คุ้นเคยเลยข้าเดาว่าพวกเจ้าคงเป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งมาจากสวรรค์ชั้นสี่สินะ บังเอิญว่าข้าต้องการคนรับใช้สองคนเมื่อเร็วๆนี้ข้าจึงเลือกพวกเจ้าสองคน และเจ้าผู้ฝึกฝนจากแดนซานเซียนได้บรรลุถึงระดับห้าแล้วดังนั้นเจ้าต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆจงเป็นข้ารับใช้ของข้าแล้วไม่มีใครกล้ารังแกเจ้า หมีดำเต่าพูดด้วยน้ำเสียงโอ้อวด หูมาจือตะโกนด้วยความโกรธเจ้ากำลังฝันไปพวกเราไม่ใช่ลูกพลับอ่อนๆที่ถูกคนอื่นหลอกได้ บทที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ เก่งเรื่องการโอ้อวด จงเป็นผู้รับใช้ของเจ้าเฉินผิงพ่นลมเย็นออกมาหากเจ้าเป็นผู้รับใช้ของข้าข้าจะดูหมิ่นเจ้าที่ไม่แข็งแกร่งพอเจ้าเป็นเพียงอมตะระดับห้าของโลกซึ่งไม่มีอะไรเลย เฉินผิงไม่ได้โอ้อวดอะไรหรอกบนบันไดสวรรค์นั้นเฉินผิงได้ช่วยเหลือหนานปาเทียนหลี่ชุนเฟิงสนอจื้อหอยานมุสาและคนอื่นๆไว้ไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าหมีดำเต่าตัวนี้หรอก คนเหล่านี้ต่างสัญญากับเฉินผิงว่าจะรับใช้เขาในฐานะคนรับใช้ของเขาเป็นเวลาหลายร้อยปี โอ้คุยโม้เก่งจังนะหมีดำเต่ายิ้มอย่างไร้กาจงั้นก็อย่ามาโทษฉันที่หยาบคายสิ ร่างของเขาปรากฏขึ้นในทันทีและหมัดขนาดใหญ่ของเขาก็พุ่งเข้าหาเฉินผิงพร้อมกับเสียงหวีดที่ดังไปทั่วอากาศ ออร่าของระดับที่ห้าของอาณาจักรอมตะแห่งโลกนั้นเหมือนกับภูเขาที่กดทับลงบนหัวของเขาทำให้เฉินผิงรู้สึกหายใจไม่ออก เฉินผิงไม่กล้าประมาทเขาถือดาบสังหารมังกรไว้ที่อกต้านทานอย่างสุดกำลัง กริ่ง หมัดและดาบปะทะกันทำให้เกิดเสียงดังสนั่น เฉินผิงรู้สึกถึงพลังมหาศาลที่เข้ามา แขนของเขาชาและเขาก็ตกใจกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีเลือดไหลซึมออกมาจากมุมปากของเขา ระดับเจ็ดของอาณาจักรซานเซียนงั้นเหรอ เจ้ารับหมัดของข้าได้โดยไม่ตาย เจ้ามีความสามารถมากทีเดียว หมีดำเต่ารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่แล้วเขาก็แสดงท่าทีดูถูกเหยียดหยามออกมา แต่ต่อหน้าข้าเจ้ายังอ่อนแอเกินไปอยู่เลย เขาก้าวเข้ามาอีกครั้งและต่อยเฉินผิงอย่างรุนแรง เฉินผิงสามารถต้านทานได้อย่างยากลำบาก แต่ในไม่ช้าก็ตกอยู่ในความเสียเปรียบ โดยมีบาดแผลใหม่ๆปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาตลอดเวลา หูมาจือต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย แต่เขากลับถูกออร่าของเต๋าหมีดำกักขังไว้ และไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย เขาวิตกกังวลมากแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ขณะที่เฉินผิงกำลังจะล้มลงก็มีเสียงดังขึ้นทันที ลูกหมีดำเจ้าถามข้าเกี่ยวกับผู้มีพระคุณที่รังแกหนานปาเทียนหรือไม่ ก่อนที่เขาจะพูดจบร่างกำยำก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับอุกกาบาต ขวางทางเฉินผิงไว้ชายผู้นั้นสูงเกือบสามเมตรกำยำล่ำสันรอยยิ้มขบขันบนใบหน้ามันคือหนานปาเทียน หนานบาเทียน เมื่อหมีดำเต่าเห็นบุคคลนั้นเข้ามา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดทันที คุณมาที่นี่ทำไม หนานปาเทียนหัวเราะเยาะ สวรรค์ชั้นที่ห้านี้ใหญ่โตนัก ข้าจะไปที่ไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ ข้าต้องรายงานท่านด้วยหรือ เขาหันมามองเฉินผิงด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้า คุณเฉินไม่เจอกันนานสบายดีไหม เฉินผิงมองหนานปาเทียนตรงหน้าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและขอบคุณ หนานปาเทียน เจ้า เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร และพลังของเจ้า เขาสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งของหนานปาเทียนในปัจจุบันนั้นได้บรรลุถึงระดับสูงสุดของอาณาจักรอมตะโลกขั้นที่เจ็ดแล้ว ซึ่งแข็งแกร่งกว่ามากเมื่อเทียบกับตอนที่เขากำลังไต่บันไดขึ้นสวรรค์ในอาณาจักรสวรรค์ เมื่อหนานปาเทียนไต่บันไดสู่สวรรค์ ความแข็งแกร่งของเขาถูกระงับและเขาไม่มีทรัพยากรในการฝึกฝน หนานปาเทียนหัวเราะและกล่าวว่า เรื่องมันยาวนะหลังจากที่ข้าออกจากแดนสวรรค์ข้าก็มาถึงสวรรค์ชั้นห้าและฝึกฝนมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ข้าไม่คิดว่าจะได้พบกับท่านเฉินเร็วขนาดนี้ พลังของนายเฉินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขายังคงต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับสูงเช่นเคย เขาแข็งแกร่งมากจนสามารถบรรลุระดับห้าของอาณาจักรซานเซียนได้ ฉันอับอายเหลือเกินอับอายเหลือเกิน ฉันเกือบถูกตีจนตายเมื่อกี้นี้ เฉินผิงกล่าวด้วยความอับอาย หนานปาเทียนหันไปมองเต๋าหมีดำใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที ลูกหมีดำเมื่อกี้เจ้าต้องการจะทำอะไรกับคุณเฉิน หมีดำเต่าจ้องมองไปที่หนานปาเทียน จากนั้นมองไปที่เฉินผิงและตกตะลึง หนานปาเทียนเป็นอมตะชั้นเจ็ดของโลก เมื่อเขาเห็นเฉินผิงเขากลับเรียกเขาว่าคุณเฉินและดูเหมือนทั้งสองจะเคยรู้จักกันมาก่อน เมื่อเต่าหมีดำคิดถึงสิ่งที่เฉินผิงเพิ่งพูดไป เขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังคุยโวอีกต่อไป หนานปาเทียนอย่ามายุ่ง ข้าคือปรมาจารย์แห่งสันเขาวายุดำ และข้ามีคนอยู่ข้างหลัง หมีดำเต่ายังคงถอยห่างออกไปดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ถึงแม้จะอยู่ข้างหลังก็ไม่มีประโยชน์ หนานปาเทียนขัดจังหวะเขาและด้วยแสงวาบของร่างกายเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าเต่าหมีดำและต่อยเขาจนสลบเหมือด บทที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด การแสวงหาความยุติธรรม หมีดำเต่าส่งเสียงร้องและล้มลงกับพื้นอย่างแรงพร้อมกับพ่นเลือดออกมา และเห็นได้ชัดว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาจ้องดูหนานบาเทียนด้วยความกลัวในดวงตา และพยายามหลบหนีโดยการกลิ้งตัวและคลาน อยากวิ่งไหม หนานปาเทียนยิ้มเยาะร่างของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งและเขาเหยียบหน้าอกของเต่าหมีดำ กดเขาลงกับพื้น หนาน หนานปาเทียนไว้ชีวิตข้า หมีดำเต่าตกใจกลัวในที่สุดจึงอ้อนวอนอย่างขมขื่น ข้าไม่รู้ว่าน้องชายคนนี้คือผู้มีพระคุณของเจ้า ปล่อยข้าไปเถอะคราวนี้ หนานปาเทียนพ่นลมอย่างดูถูกเหยียดหยาม ปล่อยเจ้าไป เมื่อกี้เจ้าพยายามจะฆ่าคุณเฉิน ทำไมเจ้าไม่คิดจะปล่อยเขาไปล่ะ เขาออกแรงเพียงเล็กน้อยด้วยมือของเขา และเมื่อมีเสียง แตก กระดูกของเต่าหมีดำก็ถูกบดขยี้ หนานบาเทียนเตะเขาออกไปและเขาก็ไปกระแทกหินก้อนใหญ่จนเสียชีวิต หลังจากจัดการกับเต่าหมีดำแล้วหนานปาเทียนหันไปมองเฉินผิงพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าอีกครั้ง คุณเฉินฉันขอโทษที่ทำให้คุณตกใจ เฉินผิงกล่าวอย่างขอบคุณ หนานปาเทียนครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านจริงๆ หากท่านไม่มาทันเวลาอาจารย์ฮูกับข้าคองอ หนานปาเทียนโบกมือพลางกล่าวว่า ท่านเป็นผู้มีพระคุณของข้าและข้าสัญญากับท่านแล้วว่าข้าจะรับใช้ท่าน ทำไมข้าต้องพูดจาสุภาพเช่นนี้ด้วย ถ้าท่านไม่ช่วยข้าไว้บนบันไดข้าก็คงติดอยู่ในนั้นอยู่แล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่น่าพูดถึงเลย เขาจ้องมองที่หูมาจือแล้วถามด้วยความสงสัยว่า คนนี้เป็นใคร เฉินผิงแนะนำอย่างรวดเร็ว นี่คืออาจารย์หูมาจือเขาเป็นเพื่อนของฉัน หูมาจือรีบโค้งคำนับและกล่าวว่า ฉันคือหูมาจือขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ หนานปาเทียนหัวเราะและกล่าวว่า อาจารย์ฮูท่านสุภาพเกินไปแล้ว ในเมื่อท่านเป็นเพื่อนของนายเฉิน ท่านก็เป็นเพื่อนของหนานปาเทียนของฉัน คุณเฉินทำไมคุณถึงมาสวรรค์ชั้นห้าด้วยกำลังของคุณในตอนนี้การจะอยู่รอดในสวรรค์ชั้นห้าคงเป็นเรื่องยาก หนานบาเทียนถามด้วยความสงสัย เฉินผิงเล่าให้หนานปาเทียนฟังทุกอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในสวรรค์ชั้นที่สี่และการล่มสลายของตระกูลหู ยิ่งหนานปาเทียนฟังเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อได้ยินสิ่งที่วังปีศาจดำและนางฟ้างูแดงทำลงไป เขาก็ตบต้นขาตัวเองอย่างแรงพลางพูดว่า เป็นไปได้อย่างไร ไอ้สารเลวพวกนี้กล้าดียังไงถึงได้ยิงพยองเช่นนี้ คุณเฉินไม่ต้องห่วงข้าหนานปาเทียนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือท่านให้ได้รับความยุติธรรม เมื่อหูมาจือได้ยินดังนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณทันทีว่า ขอบคุณมากสหายเต่าข้ากำลังวางแผนแก้แค้นตำหนักปีศาจดำและนางฟ้างูแดง เมื่อมีเจ้าอยู่ที่นี่เราไม่ต้องกลัว ด้วยหนานปาเทียนผู้ฝึกฝนที่อยู่บนจุดสูงสุดของระดับที่เจ็ดของอาณาจักรอมตะแห่งโลก พระราชวังปีศาจดำและนางฟ้างูแดงจึงไม่มีค่าอะไรเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องวังปีศาจดำกับสำนักงูแดงหรอก หนานปาเทียนพูดอย่างดูถูก คุณเฉินท่านจะไปเคลียร์บัญชีกับพวกเขาเมื่อไหร่กัน ข้าจะไปด้วย ดวงตาของเฉินผิงเป็นประกายแวววาว ไม่มีเวลาให้เสียแล้วไปกันเถอะ หนานปาเทียนหัวเราะและพูดว่า ตกลง ฉันชอบคนตรงไปตรงมา ออกไปพบไอ้สารเลวจากวังปีศาจดำและสำนักงูแดงบนสวรรค์ชั้นที่สี่กันเถอะ หลังจากพูดอย่างนั้นแล้วหนานปาเทียนก็โบกมือเบาๆฉีกความว่างเปล่าออกจากกันโดยตรง และทั้งสามคนก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นที่สี่ ด้วยความแข็งแกร่งของหนานปาเทียน เขาสามารถไปสู่สวรรค์ชั้นที่สี่ ห้าและหกได้โดยไม่ต้องผ่านเส้นทางใดๆเลย มีกำลังก็ไม่มีทางหยุดได้ หลังจากที่คนทั้งสามเข้าสู่สวรรค์ชั้นที่สี่ พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นนานนัก แต่มุ่งตรงไปที่พระราชวังปีศาจดำบนภูเขาจิวผาน โดยเฉพาะหูมาจือที่ไม่สามารถรอได้อีกต่อไป คราวนี้เขาได้รับความช่วยเหลือและเขาต้องการระบายความหงุดหงิดของเขา เขาต้องการดูว่าใครจะกล้าโจมตีพวกเขาและใครจะกล้าไล่ตามพวกเขาไป เขาอยู่บนจุดสูงสุดของระดับที่เจ็ดของแดนอมตะที่กระจัดกระจาย ต่อให้รวมพลังทั้งหมดจากภูเขาจิวผานเข้าด้วยกัน พวกมันก็จะถูกทำลายในไม่กี่นาที หูมาจืออยากจะหัวเราะเมื่อเขาคิดถึงท่าทางตกใจของโยวอเยโวเมื่อเธอเห็นนานบาเตียน เขาต้องการทุบตีโยวอเยโวให้สะสมและทำให้เธอร้องไห้หาพ่อแม่ของเธอ เพื่อที่เขาจะได้บรรเทาความเกลียดชังในหัวใจของเขาได้ บทที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบสอง ฆ่าเธอ ในขณะนี้ภายในห้องโถงหลักของพระราชวังปีศาจดำ แม่มดจันผีกำลังรอคอยข่าวด้วยความกังวล เธอได้ส่งคนจำนวนมากไปค้นหาที่อยู่ของเฉินผิง แต่ก็ไร้ผล ขยะ พวกแกขยะทั้งนั้น แม่มดจันปีศาจทุบโต๊ะจนถ้วยชาแตกละเอียด คนเยอะขนาดนี้หาคนมาได้แค่สองคนเองจะให้ข้าขังเจ้าไว้ทำไม หลังจากที่โยวอเยโวและคนอื่นๆเข้าสู่สวรรค์ชั้นที่ห้าพวกเขาก็พบว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชีวิตรอดที่นั่นได้ด้วยพละกำลังของพวกเขา โดยเฉพาะโยวอเยโวที่เกือบจะถูกใครบางคนฆ่าตายดังนั้นพวกเขาจึงรีบกลับไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่ พวกเขาประเมินว่าด้วยความแข็งแกร่งของเฉินผิงและหูมาจือ เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะรอดชีวิตในสวรรค์ชั้นที่ห้าและพวกเขาคงจะใช้รอยแยกในอวกาศเพื่อกลับไปยังสวรรค์ชั้นที่สี่แน่นอน พวกเขาจึงส่งคนไปตามหาเฉินผิงและหูมาจือทุกแห่ง แต่ก็ไม่มีข่าวคราวใดๆเลย พระภิกษุข้างล่างก็ตัวสั่นด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ขณะนั้นเองทหารยามก็วิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก รายงานแม่มดเฉินผิงและหูมาจืออยู่ที่นี่พร้อมกับคนคนหนึ่งที่จะฆ่าพวกเรา อะไรนะ แม่มดจันปีศาจตกตะลึง ข้าตามมาหาพวกเขาอยู่แต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะโผล่หน้าประตูบ้านข้า พวกมันอยู่ข้างนอกประตูพระราชวังแล้ว ทหารยามกล่าว แม่มดจันผียิ้มอย่างเย็นชา สั่งการข้าเถิดศิษย์ทั้งหมดรีบมารวมกันและติดตามข้าไปต่อสู้ ในไม่ช้าเหล่าศิษย์ของวังปีศาจดำก็รวมตัวกันอยู่หน้าประตูวัง ในขณะนี้ร่างสามร่างได้ตกลงมาจากท้องฟ้าและลงจอดต่อหน้าเหล่าสาวกของวังปีศาจดำ มีเฉินผิง หนานปาเทียนและหูมาจือ แม่มดจันมืดเจ้าสบายดีไหม เฉินผิงมองแม่มดจันมืดอย่างเย็นชา โดยมีเจตนาฆ่าฉายแววในดวงตาของเธอ แม่มดจันมายาเยาะเย้ยเฉินผิงพลางกล่าวว่า เฉินผิงเจ้าช่างกล้าหาญเสียจริง เจ้ายังกล้ามาหาเราด้วยตัวเจ้าเองอีก คิดหรือว่าจะจัดการกับวังปีศาจดำของเราได้โดยการหาคนตัวสูงมาช่วย หูมาจือเยาะเย้ย แม่มดโยวอเยโวหยุดพูดไร้สาระได้แล้ววันนี้เรามาที่นี่เพื่อแสวงหาความยุติธรรม ถ้าเจ้ารู้ว่าอะไรดีสำหรับเจ้า ก็จงยอมมอบตัวและปล่อยให้ข้าได้ร่วมหลับนอนกับเจ้าสักสองสามคืน ถ้าเจ้ารับใช้ข้าดีข้าอาจไว้ชีวิตเจ้าได้ เจ้ากำลังตามมาหาความตาย แม่มดจันผีตะโกนด้วยความโกรธ ไปเลย ฆ่าพวกมันซะแล้วเจ้าจะได้รับรางวัลอย่างงาม เหล่าศิษย์ของวังปีศาจดำต่างพุ่งเข้าหาเฉินผิงและคนอื่นๆราวกับกระแสน้ำ หนานปาเทียนหัวเราะเสียงดังเธอเริ่มทักทายเขาและออร่าของเขาก็ระเบิดออกมาทันที แรงกดดันอันมหาศาลกดทับศิษย์ทั้งหมดของวังปีศาจดำลงกับพื้นทันที และไม่มีใครขยับตัวได้ แม้แต่โยวอเยโวก็ยังหดตัวลงราวกับว่าเธอถูกกดทับด้วยภูเขา ไม่สามารถยืนตรงได้ โยวอเยโวมองหนานปาเทียนด้วยความตกใจ เธอไม่รู้ว่าหนานปาเทียนอยู่ในระดับใดและมีพลังระดับใด หนานปาเทียนปล่อยให้โยวอเยโวเป็นหน้าที่ของฉัน เธอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ หลังจากเฉินผิงพูดจบเขาก็ชักดาบสังหารมังกรออกมาและพุ่งเข้าใส่แม่มดจันทราปีศาจ เขาปลดปล่อยพลังระดับเจ็ดของแดนอมตะที่กระจัดกระจายออกมาอย่างเต็มกำลัง พลังดาบทองคำก็เคลื่อนไปทุกทิศทุกทาง เอาชนะทุกคนที่ขวางทางเขา หูมาจือเฝ้าดูอย่างไม่เร่งรีบ พร้อมที่จะหยุดเฉินผิงได้ทุกเมื่อ เขาไม่อาจปล่อยให้เฉินผิงฆ่าโยเยโวได้ เขาต้องฆ่าโยเยโวด้วยตัวเอง แม่มดจันมองดูเหล่าศิษย์ของวังปีศาจดำที่นอนอยู่บนพื้น เธอก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ว่าพวกเขาอาจต้องตายอยู่ที่นี่วันนี้ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของเฉินผิง ยูเยโวกัดฟันและเผชิญหน้ากับเขา เฉินผิงให้ข้าเรียนรู้ทักษะของเจ้าวันนี้ แม่มดจันผีตะโกนและแส้ที่ยาวในมือของเธอก็ฟาดเข้าหาเฉินผิงราวกับงูวิญญาณ เฉินผิงพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาและฟาดฟันดาบสังหารมังกรเพื่อฟันแส้ที่ยาว แสงสีทองและสีแดงปะทะกันทำให้เกิดเสียงดังสนั่น ทั้งสองคนต่อสู้กันไปมาจนยากที่จะแยกออกจากกันได้แม่มดจันทรานั้นทรงพลังมาก เธอได้บรรลุระดับที่สี่ของดิน แดนอมตะแล้วซึ่งถือว่าพัฒนาจากระดับก่อนหน้าของเธอแต่ด้วยความช่วยเหลือของดอกบัวเขียวแห่งโลกบริสทริตเฉิน ผิงไม่เพียงแต่สามารถทะลุผ่านไปยังระดับที่เจ็ดของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจายได้เท่านั้น แต่ยังได้รับประสบการณ์การต่อสู้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยชั่วขณะหนึ่ง ทั้งสองต่อสู้กันอย่างเท่าเทียมกัน